ตำนานท้าวสุรนารี ย่าโม ท้าวสุรนารีมีนามว่า โม เป็นชาวเมืองนครราชสีมา เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2314 เป็นบุตรของนายกิมและนางบุญมา เมื่ออายุได้ 25 ปี ได้สมรสกับพระภักดีสุริยเดช ปลัดเมืองนครราชสีมา ชาวเมืองเรียกคุณหญิงโม และพระยาปลัดทองคำ ท่านเป็นหมันไม่มีทายาทสืบโลหิต ครั้งเจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทร์ได้ยกกองทัพเข้าแผ่นดินไทย จนถึงเมืองนครราชสีมา และเนื่องจากในขณะนั้น เจ้าพญากำแหงสงครามรามภักดี หรือเจ้าเมืองนครราชสีมา และพญาปลัดเมืองไม่อยู่ ไปราชการเมืองขุขันธ์เจ้าอนุวงศ์จึงยกทัพเข้ายึดเมืองนครราชสีมาได้โดยง่าย และกวาดต้อนผู้คนชาวนครราชสีมาเป็นเชลยขึ้นไปยังเวียงจันทร์ในจำนวนเชลยเหล่านั้น มีคุณหญิงโม และนางสาวบุญเหลือ บุตรีหลวงเจริญ ที่เป็นเสมือนบุตรบุญธรรมรวมอยู่ด้วย โดยให้เพียรามวิชัยเป็นหัวหน้าควบคุม เพราะเจ้าอนุวงศ์ยังตั้งฐานทัพอยู่เมืองนครราชสีมา ระหว่างที่ทหารลาวคุมเชลยออกเดินทางไปเวียงจันทน์นั้น คุณหญิงโม ร่วมกับนางสาวบุญเหลือไปบอกให้ชาวบ้านเชื่อฟังทำดีกับทหารลาว และพยายามถ่วงเวลาในการเดินทาง เพื่อลอบส่งข่าวถึงเจ้าเมืองนครราชสีมา เมื่อข่าวถึงเจ้าเมืองและพญาปลัดแซงมาทำดีต่อเจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์จึงให้พญาปลัดเป็นผู้นำชาวครัวแต่ยึดมีดและอาวุธของชาวครัวให้หมด บรรดากรมการและคุณหญิงโม ได้แอบมาปรึกษากัน คุณหญิงโมให้พญาปลัดไปขออาวุธมายิงนกล่าเนื้อ ขุดเผือกขุดมัน ต่อจากนั้นให้เตรียมกระบอง และเหลาเป็นอาวุธ ยิ่งไปกว่านั้นให้นางสาวบุญเหลือเป็นผู้ปฏิบัติเพียรามพิชัยผู้ทำหน้าที่ดูแลเกวียนกระสุนดินดำเพื่อเอากระสุนมาใช้ประโยชน์หรือทำลายทิ้ง กรมการเมืองได้พระนรงค์สงครามเป็นผู้นำทัพ และคุณหญิงโมคุมพวกผู้หญิงเป็นกองหนุน เมื่อกองทัพลาวหยุดพักค้างแรมณทุ่งสำริดเมื่อวันที่ 4 มีนาคม พุทธศักราช 2369 คุณหญิงโมได้ใช้กลอุบายให้ชาวบ้านเลี้ยงสุราอาหารแก่ทหารลาว เมื่อทหารลาวหลงกลกินเหล้าเมายาจนขาดสติเกือบหมดกองทัพ เมื่อได้โอกาสอันเหมาะสมแล้วกำลังชาวโคราชที่ทุ่งสำริดทั้งชายและหญิง ก็แย่งอาวุธโจมตีเข็นฆ่าทหารลาวจนล้มตายเป็นจำนวนมาก ส่วนนางสาวบุญเหลือได้ขโมยดาบเพียรามพิชัย แต่ไม่สำเร็จเลยวิ่งหนี นางสาวบุญเหลือนึกขึ้นได้ว่ามีเกวียนบรรทุกดินดำอยู่ใกล้ๆ ถ้าทำลายได้ก็จะได้ผลตามคำสั่งคุณหญิงโม จึงวิ่งไปหยิบไม้ฟืนจากกองไฟ วิ่งหลอกล่อทหาร ตรงไปยังกองเกวียนกระสุนดินดำจนเกิดการระเบิด แสงเพลิงแดงฉานไปทั่วท้องทุ่ง ชีวิตนางสาวบุญเหลือก็ดับลงทำให้แผนกอบกู้อิสรภาพของนครราชสีมาสำเร็จ เมื่อความทราบไปถึงพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาคุณหญิงโม ขึ้นเป็นท้าวสุรนารี เมื่อวันที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2370 อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ประดิษฐานอยู่ที่หน้าประตูชุมพล นับเป็นอนุสาวรีย์ของสามัญชนสตรี คนแรกของประเทศ ที่ปัจจุบันเปรียบเสมือนสัญลักษณ์ของจังหวัดนครราชสีมา เป็นที่เคารพสักการะและยึดเหนี่ยวจิตใจชาวโคราช เพื่อนเพื่อนเชื่อหรือไม่อย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ